อย่าเพิ่งทิ้งขนตาแม่เหล็ก ใครที่ลองสั่งขนตาแม่เหล็กไปลองติดแล้วติดไม่เป็นอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งทิ้งนะจ๊ะ เพราะว่าถ้าทุกคนเข้าใจวิธีการของน้องแล้วนะ จะง่ายมากๆเลยเนี่ย พอเรา get นะ มันก็จะ get ตลอดไป วิธีการติดก็มีเยอะแยะมากมาย มีคนทำคลิปไว้เยอะมากๆเลยนะ เราก็ไปดูคลิปที่เขาทำนั่นแหละ แล้วเราก็มาลองติด 2-3 ครั้งก็เข้าใจ พอเข้าใจแล้วทีนี้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บดังกึกดังกึกก็คือใช้ได้เลย มันจะงงๆนิดหน่อย แค่ตอนที่เราเอาใส่ตัวแท่นของมันนั่นแหละ แต่พอใส่ได้ปุ๊บ ถ้าเราใส่ถูกนะ มันกึบเดียวแบบแป๊บเดียวได้เลยจริงๆ ใครอยากลองเล่นไม่มั่นใจว่าจะติดเป็นหรือเปล่าก็ซื้อของถูกๆไปก่อน อย่างอันนี้เราซื้อมาลองเล่นก็แค่ 30-40 บาทเอง ก็พอเราติดเป็นแล้วเราก็ค่อยแบบว่าค่อยซื้อเพิ่มเป็นแบบอื่นๆเนาะ มันมีหลายแบบให้เลือกมากเลย จะสั้นจะยาวก็แล้วแต่เลย อันนี้คือลองติดให้ดูเฉยๆนะว่ามันติดง่ายมากๆ แค่ประมาณข้างละ 1-2 นาทีก็ได้แล้ว ใช้เวลาในการจัดมันเข้าไอตัวแป้นอะประมาณ 1-2 นาที แต่ติดจริงๆมัน 1 วิ 2 วิก็คือได้เลย ไม่เชื่อก็กดไปลองใส่ดู